้าบงดกลวนะข้างบานก็ไม่โกรธข้าบตวดีกโอ้โโโหเอ้บยนอออกอกแรกันเดอะเลยว้ยเว้ยโอ้โอ้โอาอ้ ก้อนล้มบากมานัาาน,าาน,านก็ได้ซื้อเทุกคนเลยเล้แม่ส,ร,สร้สางสิ่งใดได้ส,ร,สร้สางสิเห็ใดหาได้กระยากกันล่อหไม่ออร,ร,รอตัววะจบจบก ข้าเราทุกคนเลยสิเ่าเ่าลยยิ้มนักสู้ดิพ้าวาสัตว์ บายดีกับบัยดีโฟร์มนพี่น่องอไปมคูทุกคนมาบรนีกามา่ออกับสองมาทิ้งชาแนวคือเก่าเมื่กีดีทุกคนเลยพอมันมันมน,น่ะฝน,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 นตกมาสามถินม่นบนรกากิศจไปซื้อน้ะมันไปตัดกามันนี้เปลี่ยนบรรยากาศแล้บมันากถ่ายพอถ่ายปัยจุบันู่เมืองสามสิบขีบ ก็เราครับรถอันนี้ก็ไปบ่ายเดยไปแล้วจะรถต,กต,กตกากคนเออข้ามที่หอใส่ออกแล้วขอ้มันนเะียเแพมานะก็แววสือน้ำมันเครื่องอยู่เน้อน,น้ำมันปนจักนะ ตลาดเมื่อประกอบโคตเนี๋ยเยมีโอกาสนะ้วที่เขาถ่ายเนาะกำลังจะเป็นหอยเปลือยแลาวเนะาะเริ่ไปขอกันยืดกันเลยยังาม่ทิ้งแต่ถ่ายบันทึกการเดินทางไปเลยเนาะจะไปตัดหญ้าสวนก่อยชีจางคนไปจากสีหาคน ได้สบายด้ยสือวได้สบายไ,สาไ้สบายสบายมัยมยม่นด<ะ>ต้องคนเ็นชวนะ,วะทุก่ายบรรยากาศไปชวนเลยเนาะได้ยอสูบมนนั้ยนีโ่โอ้อ้ เออคีเป็นแล้วนะเจาเขากลัวเองนะลีไล่ะเิอีพิงไ่ได้ไปว่ไอเียยามก็ม่ได้ไปสม้ง เขาไปจมมันลายกูปแล้วเอออืดตได้บ่าโอ้ได้บ่ายบอกเลยบอกแล้วไอ้ตัดทำแล้วโอ้ละบากค่ะบทุกคนะ

มันทั้งบัวด้วยเดียวอ,นนอไอเ,เดียวมะไสามนาที่นะนะเขาเดียวนะ <laughs> เนาะเอ้่กอ yeah. so ่อ่สวัสดีค ah. รับรสเนาะยั่วยั่่วเออเออ เรากำลังผลิตโต๊ะนองวันนองวันน้องว่านคือเกาน้อว่นคือเกาเปนทางไปซวนกาแฟทุกคนไม่ยากตามแข้แเบ้มข้างยะไปจกบวนกาแฟเิด ภาคใกล้ดาคยูบินตัวตาภกคดอนภาคดินรุตซ่ามีกระทังเขานระตามบริันเอ๋บางทีเนี่ยเอ๊ะนี่คอะดูครับนี่ก็จะเป็นป่าไม้ไร้ก็นไม้ไร้ขนาดไม่ใช่กินตอนไม้ นี่เราจะตามอาจจะตามมันก็แ่ะต้องเอาลายเนาะ เทวดานาะเดี๋ยวไปเผู ö, ้ผู้ผู้ข้าไฟเก่าเห็นบ่าบอกซ้อมเป็นกระลับนี่แหละผู้กำันแยงคนนี้แยงตรงนัน เอาไปครับบักครับเลยกูับจบจ้างครับบัครับนะตายเงาเิดจ้างครับบักบักเลยทุกคน กับแปะแสก็ถาเขาะราอยู่ไตได้เมี่ยคือโควิดแล้วเว้ยคือเราเ็นอโควิดเลยเอาแต่งเอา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 ้านเาป่านธุ์พันธุ์เอะเพืคอนเอนเลยเราแม่สรางติดใบได้สร้างเต็นได้หาไเอยาักเไ ไหวไม่เหลือตัวโอ้โหโจ๊กโจบจบกข้ารัสโครเลยทีว้าว พลาดลราพาดเรา้าดทุกคนโอ้ได้อีกนึงในลบหมอเหมินเมินเมินมาเลตังกมาเลตังก

<laughs> <laughs> เอาเลยยิ้มนักสู้เลยโอ้โเขาให้ทุกคนโอ้ไม่ลมตัดทา โอ้ไปลแต่หาขอนเลยี่เร่ี่ามสดเดินแน้องใส่เิใส่ลันะ มากเนาะเทนี่แแอามไหน่อยเนี่ยไกเหนระเทที่แแตวกเทมเทหน่อยแบบนี้ ไกล้ีอดัวนะทุกคนเก็บตาไม่กาศแบบสัก้นเล็กๆ้นะทุกคนเนาะให้มาแบบซ้ายเลยด้วยแน่เดี๋ยวว่าปล่อยแม่้าเน,น,น,นี่ยันเสียโอ้ปมะดีเลิกมาดแล้วประเดีเดี๋ยวน้ำมสีส่ทุกคนจะลอยเนยี่ย ยงแล้วะายเฮ้ยตืกต่ันโอ้โหประถือโอ้อยย่าเองย่าเองเลยอ๋อหอดัวหอดังเขลยว่าขาหมูท่านไปได้รับทุกคนไปูด้วยก็จะกนเนผาได้ ใจตึงได้เหล่าโหได้เบิร์นตีตาใหนี่ยคุูระเบิดตัวก้อนเนี่้ำข้าวอันนั้นเนีวะเขาตีตึงล้ำข้าวเขาแค่พัดบดปล่อยนี่คุณระเบิดนะอีกปรับตขวเคื่องคู่เทีกันเลยเดี๋วมีอกายเท่ากิงไทยที่คนเบิร์เกาคุระเบิดรูประเบิดก็มี

พุกๆใหม่ฮะโอ้ได้เลย,ยนะยะแดง มาตะแค้พระไี่น้อง่ามงามเลยไปรัดไปวัหนึ่งไสวนดขึ้นขึนรอกข้ามข้อมข้ามขึ้นซ่อง้อยน่ นี่ปลูกรุ่นเดียวกันกับคนมีต้นเทินกรับโบท่นมีต้นปลาไหลธรรมศาสตร์เกิดนะต้นเพสเสียโบนีโอเพเสียโบครับผมว่าก็ยอดวัวมาขนาดวัวเลยพี่ของสวนของเธอเธอรบาลล่าเนาน โอ้เ้าม่ได้มาเพิ่งเลย6เดดอนจะได้ทักาได้มาบานนะโอ้หมกนี่โอ้เพียงโอ้ขนาดสวนเขาเขาก็โเวะ Hope từ nay, hoặc là tất nhiên hòn lùm này thảo luận, hoặc là hòn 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 กันใดบ่เนืองมาต่างหูไเก่อนด้วย้าวตดอง่ะ่งนั่เ้เวยโบชันี่ฮองกตัดแค่นี้ออกโอ้ึขึ้อหมดลด้วยไรนี้ด้ยหดเมื่อทาอะไรมันเหนื่อไรนี้น้ำมอ

ลอยกีบโอ้ดตสวายแห้งได้เงินต่อสาหม่กที่ข้าก็มั่วคำตอบคำตอบคนไม่เห็นคนเลย ขนาดทุกคนเ้ยส่ว,สวนข่อยเดี๋ยวเศษเป็นอีพีใหมนะ่เนาะเพราะอีพีนี่มันยาเอาแหละอ้ามันจะมาหอเหดเศษอีพีใหม่จะนอยนี่คลิปนี้จะเจ้าเพียรสมีเดอทุกคนเลยฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้สองบาทถึงแค่เนาะบอกว่าไม่คลิปหนาเด้อ